สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองทดลองอ่ะ ทำความสะอาดหมอนเก่า เก่าแบบ ทิ้งเลยนะคะ แบบ ทั้งราทั้งคราบ สกปรกมากนะคะ ใบนี้นะคะ ว่าสูตรที่เราใช้นะคะ จะสามารถขจัดคราบ รา คราบความเหลืองความสกปรกที่ติดหมอนใบนี้อยู่ได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะ เดี๋ยวให้เห็นความสกปรกก่อนนะคะ คือเหมาะกับการเอาทิ้งนะคะเนี่ยแต่เรา ยังไม่ทิ้งนะคะ เราจะลองเอามาทดลอง อ ทำความสะอาดดูนะคะ เดี๋ยวจะบอกนะคะว่า ใส่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลองดูนะคะ ส่วนผสมนะคะ ในการจะซักผ้านะคะ เราจะใช้สามส่วนนี้นะคะ ผสม เข้ากันนะคะ ก็คือผงซักฟอกยี่ห้อไหนก็ได้นะคะอันนี้นะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันนะคะหนึ่งส่วนแล้วก็ น้ำยาซักผ้าขาวหรือไฮเตอร์เนี่ยค่ะหนึ่งส่วนนะคะ ผสมให้เข้ากันแล้วก็ เทลงในกระมังนะคะ แต่อันนี้จะซักโดยใช้เครื่องอยู่นะคะ มันจะได้ เทน้ำอะไรได้ง่ายนะคะ สะดวกกว่านะคะ นี่นะคะคราบสกปรกนะคะที่จะออกมา แช่ไหมคะ
หลังจากที่เราแช่ไว้แล้วนะคะ แต่ว่า ประมาณสามชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะ เอาน้ำยาที่เราผสมไว้นะคะ เดี๋ยว มาไล่ เช็ดทำความสะอาดทีละจุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ให้จะดูว่า เอ่อ เขา ออกไหม น้ำยา เดี๋ยวกันนะ นี่นะคะทุกคน เป็นราดำตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นหมอนที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หมอนเก่ามากนะคะ คือจะกะจะเอาทิ้งแล้วนะคะ หมอนทิ้งไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้ทิ้งลงขยะ ทีนี้ก็เลยอยากจะลองสูตรนี้ดูนะคะว่า สามารถทำความสะอาดคราบฝังลึกรา หรือว่า คราบฝังแน่นได้จริงๆไหม อันนี้บอกเลยว่า ร้านซักผ้ารับรีด ต่างๆไม่มีใครกล้าบอกนะคะ อันนี้บอกสูตร คนเดียวนะคะเนี่ย ออกจริงๆค่ะทุกคน ออกเลยค่ะ ดูเลยค่ะ มันออกจริงๆนะคะ นี่ นี่ เฮ้ย ออกนะคะเนี่ย คราบที่มันแบบ หืม ไม่คิดว่ามันจะออกอะค่ะ แบบนี้นะ อย่าลืมใส่ถุงมือด้วยนะคะทุกคน เผื่อเป็นคนที่แบบแพ้ผงซักฟอกแพ้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ป้องกันด้วยนะคะ อันนี้คือของจากครัวเราเลยนะคะ มีแค่สามอย่าง ขจัดคราบลึกฝังแน่นได้จริงๆค่ะ ผงซักฟอก แล้วก็ ไฮเตอร์ น้ำส้มสายชูนะคะ สามอย่าง ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าอีกอย่างหนึ่งถ้าจะผสมลงไปก็ได้นะคะ ก็คือน้ำยาล้างจานนะคะ อันนี้ผสมแค่สามอย่างนะคะ น้ำยาล้างจานจะช่วยในเรื่องขจัดคราบมันนะคะ นี่ใช้สามอย่างนะคะ สามอย่างนี้ก็เอาอยู่แล้วนะคะเนี่ย คราบหายเลย เดี๋ยวเราจะมาลงแปรงใหญ่อีกทีนึง อันนี้เราลงแปรงเล็กไปก่อนนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ลองดูนะคะทุกคน ไม่ต้องใช้ไปหาซื้ออะไรให้มันสิ้นเปลืองที่แบบว่าแพงๆที่ตามโฆษณานะคะว่าขจัดคราบ อันนี้สามารถไปทำความสะอาดห้องนงห้องน้ำได้หมดเลยนะคะ นี่ขนาดคราบฝังแน่นตามเชื้อราตามเสื้อผ้ายังสะอาดนะคะ แล้วในห้องน้ำนี่ก็น่าจะสะอาดออกหมดนะคะ ยังไม่
ดูสิทุกคน นี่ สะอาดเอี่ยมอ่องเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย ไม่มีรอยคราบดำอีกแล้ว แล้วเราก็ไปซักน้ำล้างให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำสองสามน้ำให้สะอาดเลยนะคะ จนกว่าจะหมดฟอง แล้วก็ปั่นแห้งนะคะ ปั่นแห้งแล้วก็อบฆ่าเชื้อราเชื้อโรคนะคะ นี้เพิ่งซักเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปล้างตากนะคะ เห็นไหมคะ สะอาดแล้ว